คุณกำลังรับฟังอยู่เป็น podcast อยู่เป็น คิดเป็น ก็สุขเป็น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งของ podcast อยู่เป็น วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามาทำความรู้จักกันกับ podcast นี้ ผมอยากจะเล่าถึงจุดเริ่มต้น จุดที่เป็นจุดประกาย ที่สร้างตัว podcast ช่องนี้ขึ้นมา มันเริ่มมาจากการทำงาน ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยทำงานแรกๆ ในระหว่างทางที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ผมได้ซึมซับ ผมได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆมากมาย ได้ทำงานจากหลากหลายสาขาอาชีพ ได้พบปะผู้คน หลากหลายคุณวุฒิและวัยวุฒิ หลากหลายตำแหน่งหน้าที่การงาน และแน่นอนครับ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานั้นเนี่ย มันได้ให้ประสบการณ์ ได้ให้ความรู้ ได้ให้ความรู้สึก ได้ให้ข้อคิด ทางด้านบวกและด้านลบ ได้ใกล้ชิด ได้สัมผัส ได้ซึมซับ ความคิดจากบุคคลที่หลากหลายนั้นๆ หรือแม้แต่ตัวงานเอง ก็ทำให้ผมได้รับรู้ถึงประสบการณ์ รับรู้ถึงปัญหา รับรู้ถึงวิธีการแก้ไขปัญหา ผ่านวิกฤตต่างๆ ผ่านการแก้ไขปัญหาต่างๆ และโดยเฉพาะที่เราเพิ่งผ่านกันมา ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่บ้านเมืองบริษัทห้างร้าน ต่างปิดตัวปิดกิจการ ประสบการณ์ต่างๆที่ว่ามานี้นะครับ ทำให้เรารอดมาได้ ทำให้ตัวผมเองอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยแหละ ที่ผมมองว่าเป็นการอยู่เป็น และเนี่ยแหละครับ มันก็คือจุดประกาย ที่ทำให้ผมคิดว่าผมอยากจะนำเรื่องราวต่างๆ ที่มีประโยชน์ มาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟัง เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยน โดยช่องทางแรกที่ผมจะลงใน YouTube เพราะเนื่องจากฟังก์ชันที่มีการสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ พูดคุยกันได้ สื่อสารกันได้ เป็นช่องทางแรกที่ผมจะลงใน podcast นี้ไว้นะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆ อาจจะเป็นการรับฟังทางเดียว เพราะฉะนั้นชื่อช่องอยู่เป็น มันไม่ใช่คำว่าอยู่เป็นที่เราเอามาล้อเล่นกันนะครับ คำว่าอยู่เป็นในที่นี้ มันหมายถึงการปรับตัว การปรับเปลี่ยน ปรับแปลง การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะต้องมีพื้นฐานมาจากเรื่องของความเข้าใจ ความคิด ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ให้สอดคล้องกับชีวิตณตอนช่วงเวลานั้นๆ ให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในช่วงเวลานั้นๆ ให้ผ่านพ้นปัญหา หรือแม้แต่เป็นการพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะยกระดับตัวเองให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ผมอยากให้ทุกๆคนที่กำลังฟัง podcast นี้อยู่ รู้สึกยินดี รู้สึกขอบคุณ และปรบมือดังๆให้กับตัวเองสักครั้งนะครับ เพราะนั่นแสดงว่าคุณคือคนหนึ่งที่อยู่เป็น เพราะคุณสามารถผ่านวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มาได้หนึ่งครั้งแล้ว ไม่นับรวมเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าวิกฤตการณ์ต่างๆส่วนตัวที่ทุกคนต่างมีกันอยู่แล้ว โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้หลายๆกิจการ ทำให้หลายๆองค์กรได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับ ผมยังไม่พูดถึงกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรือว่าองค์กรองค์กรหนึ่งหรือว่ากิจการใดกิจการหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองสวนกระแสณตรงนั้น นั่นเพราะว่าเขามองเห็นโอกาส เขามองเห็นวิกฤตที่จะสามารถทำเป็นโอกาสได้ อย่างไรก็ดีครับ ทุกคนที่กำลังฟังอยู่เก่งมากจริงๆครับ ที่คุณรอดที่คุณผ่านมาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเรื่องของการใช้ชีวิต และงานที่คุณกำลังทำอยู่ คุณเก่งมากครับ มาพูดถึงเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิต คำสองคำนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างมีความสำคัญ สำคัญในระดับที่ทุกๆคนใช้ชีวิตกับมันทุกวัน อยู่กับมันทุกวัน ทำงานทุกๆวัน ให้ความสำคัญแตกต่างกันไป กลายเป็นส่วนหนึ่งของของชีวิตตัวเอง แต่น้อยคนน้อยครั้ง ที่จะหยิบยกคำคำนี้เนี่ย ขึ้นมาถามตัวเอง ขึ้นมาวางแผนชีวิตให้กับตัวเองเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีการบัญญัติคำคำหนึ่งขึ้นมา worklifebalance หรือการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลหรือสมดุล ผมได้ยินคำคำนี้ครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมาก ถ้าใครสักคนที่สามารถที่จะทำให้งานแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ย มันอยู่ในจุดที่สมดุลกันได้ซึ่งมันคงจะมีความสุขมากๆ จริงไหมครับ แต่ระหว่างทางหรือวิธีการทำ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำถาม คงจะรู้สึกกับมันว่า มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยาก ในเมื่องานยุ่งอยู่ทุกวันแบบแบบนี้ จะมีเวลาให้กับครอบครัวยังไง หรือบางคน อาจจะเอนเอียงไปกับการใช้ชีวิตมากกว่า โดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวงาน มองว่า งานที่รับผิดชอบอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่งที่จำกัดในเวลาการทำงานเท่านั้น อย่างเช่น เวลางาน แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง พอเลิกงานก็ปิดโทรศัพท์ ให้ความสำคัญกับชีวิตส่วนตัวและครอบครัวมากกว่า ผมมองว่า มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ กับการที่แต่ละคนจะรู้สึกยังไงกับคำคำนี้ ไม่มีผิดไม่มีถูกที่คำว่า work life balance ของแต่ละคน มันจะ balance ไปทางไหนทางเป็นไปทางใดทางหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมอ่านไปเจอบทความหนึ่งใน Facebook บทความนี้เนี่ยโจมตีคำว่า work life balance นะครับ ว่า เป็นคำที่หยิบยกขึ้นมาให้สวยหรูเกินไป เป็นคำที่เอามาหลอกลวงคน โดยที่เนื้อหาในบทความนั้นเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ยกตัวอย่างคุณอีลอน มัสก์ ผู้ที่เป็นเจ้าของ Tesla เจ้าของ SpaceX เป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีหมื่นล้าน เขาไม่ได้ต้องการ work life balance เขาทำงานวันหนึ่งเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แทบจะไม่มีเวลานอน และคุณอีลอน มัสก์ไม่เคยมีวันหยุด เขาทำงานตลอด รวมไปถึงบุคคลท่านอื่นๆที่เขากล่าวอ้างถึงนะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง ในขณะเดียวกันคุณอีลอน มัสก์ ประสบความล้มเหลว ทางด้านชีวิตคู่ ครอบครัว มีการหย่าร้าง นั่นก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่ผู้ที่เขียนบทความนั้นเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับคำว่าการประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ไม่ผิดอีก เพราะฉะนั้นลองย้อนกลับมาที่มุมมองของตัวเองของแต่ละคนนะครับ ลองถามตัวเองก่อนว่า เราใช้ชีวิตแบบไหน เราต้องการอะไร จริงๆมันควรจะเป็นเป้าหมายแรกที่เราควรจะรู้จักกับตัวเองนะครับ ส่วนตัวผม การทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของผมไปแล้วมานานแล้วด้วย เป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายแน่นอนครับก็อาจจะเหมือนกับทุกๆคน คือต้องการมีชีวิตที่ดี มีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเงินทองใช้ ไม่ลำบาก สามารถดูแลคนในครอบครัวได้อย่างสุขสบาย ผมเชื่อว่ามันเป็นมาตรฐานหรือเป็นบรรทัดฐานทั่วๆไปของหลายๆคนอยู่แล้ว แต่สำหรับบางคนที่ผมรู้จัก เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งกว่าผม เขาไม่ต้องการจะแต่งงานมีครอบครัว เขาต้องการจะใช้ชีวิตและอุทิศทั้งชีวิตให้กับกิจการหรือว่ากับการทำงานของเขา นั่นหมายถึงว่าการ balance ในที่นี้เนี่ย ในแต่ละคนจะรู้อยู่แล้วว่าความต้องการของแต่ละคนคืออะไร แล้วเสร็จแล้วเขาจะพุ่งความ balance หรือความสมดุลตรงนี้เนี่ย ไปให้สิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ แต่จุดที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนคิดตามนะครับ คำว่า work life balance ตรงนี้หรือว่าการใช้ชีวิตกับการทำงานให้สมดุลตรงนี้เนี่ย จุดสำคัญที่สุดที่ผมเข้าใจ คือมันจะต้องไม่ทำให้มีใครเดือดร้อน จะต้องไม่มีผลกระทบด้านลบกับใคร หรือแม้แต่กับตัวเอง มันถึงจะเป็น work life balance ที่ดีที่สุดที่สมบูรณ์ที่สุด บางคนบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยสำคัญกว่า งานก็แค่ส่วนหนึ่งในชีวิต ก็แค่รับผิดชอบไปตามสิ่งที่ได้รับว่าจ้างมา ก็ถูกต้องครับ แต่ถ้าคุณหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยทำงานแบบแค่อยู่ไปที่อยู่ไปวันๆ ตรงนั้นอาจจะไม่ได้เรียกว่า work life balance นะครับ อันนั้นคือจะไป balance ในส่วนของชีวิตของตัวเองเต็มๆ การทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าจะเป็นพนักงาน หรือว่าจะเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่างหนึ่งคือคุณต้องเต็มที่กับมัน ใช้ความสามารถกับงานนั้นๆ กับความรับผิดชอบนั้นๆ ให้อย่างสูงที่สุด ให้สมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าคุณจะจำกัดเวลาหรือไม่ได้จำกัดเวลาก็ตาม และจุดสมดุลต่างๆ ความ balance ต่างๆ มันก็จะค่อยๆขยับเข้ามาหาตัวเอง จนถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อวันที่คุณมีเป้าหมายในชีวิตเข้ามาใหม่ คำว่า balance หรือว่าความสมดุลตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง นั่นหมายถึงว่าชีวิตคนเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแทบจะตลอดเวลา แต่ถ้ายึดติดอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วดำเนินชีวิตอยู่ในแบบแบบเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอีก ถ้าจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการใช้ชีวิตของคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลง และปัจจุบันในการใช้ชีวิตแบบนั้นมันสุขสบายดีอยู่แล้ว จุดนี้ก็ไม่ผิดอีกครับ แต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างเช่นสถานการณ์รอบโลก สถานการณ์ต่างๆ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปคือโควิด สิบเก้า หลายๆคนที่ยึดติดกับความ balance เดิมโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ประสบความล้มเหลว ชีวิตล้มละลายในช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตการทำงาน ควรจะสอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิต และควรจะเตรียมแผนในการที่จะรองรับกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงมาด้วย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญกับคำว่า work life balance ตรงนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆน้องๆ คนที่กำลังฟังอยู่ มีความเห็น หรือมีข้อคิด มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ผมอยากให้ลองเข้ามาคอมเมนต์ แชร์กันนะครับ แชร์ไอเดีย แชร์ความคิดกัน ก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหัวข้อต่อๆไปเนี่ยที่เราเอามาพูดคุยกัน เพื่อให้ได้ประโยชน์สำหรับคนฟังทุกๆคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ